เอาละครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราแสดงความไว้อาลัยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำ
หรือซื้อหากันเอาไว้ใช้นานปีนะฮะจะมีกันสักครั้งนะครับประเพณีบ้านเรานะครับ จังหวัดปราจีนบุรี
กระทงประจำปีครั้งที่ 23 นะประจำปี 2568 เป็นการลอยกระทงรอบอุโบสถครั้งที่ 23 แต่เนื่องจากปีนี้เป็นปี ที่ การสูญเสีย แม่แห่งชาติ ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จสู่สวรรคต ทางเราก็เลยงด จัดกิจกรรมการลื่นเริง นะก็การลอยกระทงเราก็ยังจัดเหมือนเดิม แต่ว่า ก่อนที่จะทำการพิธีใดๆเราก็จะมีการ เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคน ให้ร่วมกันยืนสงบนิ่งไว้อาลัยต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านเสียก่อน แล้วจึงจะดำเนินการ พิธีลอยกระทงสืบต่อไปก็ ขอเจริญพร